Honda CB350RS รุ่นปี 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์แนวคลาสสิกที่ผสมผสานความทันสมัยได้อย่างลงตัว มันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ที่หลงใหลในเสน่ห์ของรถสไตล์เรโทรและผู้ที่ต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัยในเครื่องยนต์และการควบคุม ความรู้สึกแรกเมื่อได้เห็น CB350RS คือดีไซน์ที่มีความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายโค้งที่ดูแข็งแกร่ง ช่วงท้ายสั้นและเบาะนั่งแบบสปอร์ตให้ความรู้สึกกระชับ เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดเพิ่มความโดดเด่นในสไตล์ยุคใหม่ที่ยังคงเคารพรากเหง้าของความคลาสสิก นอกจากนี้โครงสร้างของตัวรถยังถูกปรับให้มีสมดุลที่ดีขึ้น ให้การควบคุมง่ายและมั่นใจมากกว่าเดิมในทุกสภาพถนน ในรุ่นปี 2025 Honda ได้เพิ่มการปรับแต่งเล็กน้อยในเครื่องยนต์และระบบเกียร์เพื่อให้การตอบสนองดียิ่งขึ้น เครื่องยนต์ขนาด 348.36 cc แบบสูบเดี่ยว 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดประมาณ 21 แรงม้าที่รอบ 5,500 และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 30 นิวตันเมตรที่รอบ 3,000 ซึ่งถือว่าให้แรงบิดมาเร็วและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างยิ่ง เสียงเครื่องยนต์ยังคงเอกลักษณ์ที่ดุดันและนุ่มลึกในสไตล์ของ Honda ทำให้ทุกครั้งที่บิดคันเร่งรู้สึกได้ถึงพลังและความมั่นใจ ระบบเกียร์ 5 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ โดยเฉพาะในช่วงความเร็วต่ำที่ตอบสนองได้ดีมาก เมื่อพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน Honda CB350RS ทำได้ดีตามมาตรฐานของรถในคลาสนี้ ด้วยเทคโนโลยี PGM-FI ที่ช่วยให้การจ่ายเชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพสูง สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ 35-38 กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการขับขี่ปกติ ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ให้สมดุลระหว่างความแรงและความประหยัดได้อย่างยอดเยี่ยม ถังน้ำมันขนาด 15 ลิตรช่วยให้เดินทางไกลได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเติมบ่อยๆ นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบคู่ยังให้ความรู้สึกมั่นคงและดูดซับแรงสะเทือนได้ดีบนถนนขรุขระ ในด้านความสะดวกสบาย Honda CB350RS ใส่ใจในรายละเอียดของผู้ขับขี่อย่างแท้จริง เบาะนั่งหนานุ่มและออกแบบให้มีระดับพอดีกับสรีระของผู้ขับ ช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องขับขี่ทางไกล แฮนด์บาร์ถูกจัดวางในตำแหน่งที่ให้ท่านั่งสบาย ไม่ก้มมากเกินไปจึงสามารถควบคุมรถได้ง่าย นอกจากนี้ระบบ ABS ทั้งหน้าและหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรก โดยเฉพาะในสภาพถนนลื่นหรือมีฝนตก หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อกแสดงข้อมูลครบถ้วน เช่นความเร็วระยะทางระดับน้ำมัน และเกียร์ที่ใช้อยู่รวมถึงฟีเจอร์ Honda Smartphone Voice Control System ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมการโทร เพลงหรือระบบนำทางได้อย่างสะดวก โดยรวมแล้ว Honda CB350RS รุ่นปี 2025 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ให้ความรู้สึกครบถ้วนทั้งในเรื่องสไตล์ สมรรถนะและเทคโนโลยีมันไม่ได้เป็นเพียงรถที่ขี่ไปทำงานในแต่ละวัน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมีรสนิยม และความรักในการขับขี่ที่แท้จริงจาก Honda ที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณของความคลาสสิกไว้ได้อย่างงดงามพร้อมก้าวสู่ความทันสมัยอย่างลง